หน้าสี่ ข้อสี่ เติมมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่าง ข้อเจ็ด เศษสิบเจ็ด ส่วนหกกับสอง เศษสิบสี่ ส่วนสี่สิบสอง ทางด้านหน้าตัวเศษมากกว่าส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน ทางด้านหลังมีจำนวนด้วย แล้วก็มีเศษส่วนจะอยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยน เศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนค่ะ หกคูณอะไรไม่เกินสิบเจ็ดคะ หกคูณสองเป็นสิบสอง สิบสองแล้วนับให้ถึงสิบเจ็ดค่ะ สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้าก็จะได้ หกคูณสองเป็นสิบสองใช่ไหมคะ แล้วก็เหลืออีกห้า ส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วนหก ก็จะได้เป็นจำนวนคละก็คือสอง เศษห้าส่วนหก ทางด้านหลังเป็นสอง เศษสิบสี่ ส่วนสี่สิบสอง ตัวส่วนเป็นหกกับสี่สิบสองยังไม่เท่ากัน ยังเปรียบเทียบไม่ได้ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ หกกับสี่สิบสองจำนวนใดน้อยกว่ากัน หก ต้องทำหกให้เป็นสี่สิบสองค่ะ หกคูณอะไรจะได้สี่สิบสองคะ หกคูณเจ็ด ดังนั้นก็ต้องนำเจ็ดคูณห้าด้วยนะคะ ก็คือคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนเจ็ด นำหกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสอง นำห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าเป็นยังไงกว่าสิบสี่คะ สามสิบห้า มากกว่าสิบสี่ ดังนั้นข้อเจ็ดก็จะได้ว่า เศษสิบเจ็ด ส่วนหก มากกว่า สอง เศษสิบสี่ ส่วนสี่สิบสองอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ